ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกจะเป็นข่าวในเรื่องของZachXBT นะคะคือตรงเนี้ย ขอ เกี่ยว ประเด็น ก็เห็น ค่ะ การ เหลือมา วิ
ฟ้องมาก็เรียกค่าเสียหายคดีมา 1 ล้านดอลลาร์เลย ก็ ประมาณ 30 ล้านบาทค่ะ ตามที่ การ ที่ ค่ะ จ่าย ใน ช่วงค่ะ เงิน มา ก็ จะ เงินที่ ได้เขาเงินบอกนะคะ ค่ะ นะคะ ก็มีเรื่องคนที่ชื่อ หรือถ้าเป็น ชื่อจริงของเขา เป็นทางการชื่อ ที่หัวค่ะ ซึ่ง จะบอก การ ที่หมดจริงค่ะ ก็เป็นการกล่าวหา ก็ เป็นการฟ้องนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ย ChatGPT บอกว่า ที่รู้ ก็ ค่า ก็อยากให้ บอก
สำหรับข่าวต่อไปเลยนะคะ เป็นข่าวของ Flare นะคะ โดยการที่ Flare นะคะมี airdrop token FLR เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ หมายถึงว่าเป็น monthly airdrop นะคะ แบบว่าอย่างถ้า airdrop ครั้งแรกเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะเป็นมีนาครั้งที่ 1 เมษาครั้งที่ 2 พฤษภาครั้งที่ 3 มิถุนายนครั้งที่ 4 นะคะ แล้วก็ ราคาเหรียญ FLR นะคะ ก็ขึ้น แม้ว่าในตลาดคริปโตภาพรวมราคาจะเป็นไปในทาง bearish นะคะ เป็นไปในทางตลาดหมีราคาตกนะคะFLR นะคะ Flare Network นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่เป็นบล็อกเชนที่เป็นในลักษณะ Layer 1 นะคะ แล้วก็ เขาทำการ AirDrop สำหรับ Community Member นะคะ ก็คือคนที่ถือเหรียญ FLR ไว้อะค่ะ ก็จะได้รับ AirDrop นะคะ แต่คนที่ถือเหรียญ FLR เนี่ยไม่ใช่ FLR เพียวๆนะที่จะได้รับ AirDrop นะคะ แต่จะต้องเป็นคนที่ถือเหรียญ Wrap FLR นะคะ คือ WFLR นะคะ แล้วก็ถือเหรียญ Wrap FLR นะคะ อย่างน้อย 23 วันติดกันโดยไม่ขายก่อนนะคะ แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็จะเคลมเหรียญ FLR ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะ สุ่ม 3 คนนะคะว่า สุ่ม 3 บล็อกนะคะ เพื่อที่มาแบบเอาบล็อก 3 บล็อกนั้นอะ เอามาคำนวณนะคะว่า average holding ของ wallet ทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ คืออย่างนี้นะคะ คนที่ มีการซื้อ Wrap FLR ไว้นะคะ ทั้งหมดในรอบเดือนใน AirDrop รอบเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นจำนวน 6,120 ล้าน FLR Wrap FLR นะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยการ drop airdrop ไปนะคะ ก็มีแผนไว้ว่าจะ airdrop 11 FLR ให้กับทุกๆคนที่ถือ 100 FLR และ FLR นะคะ ซึ่งก็คือแบบถ้าคุณถือ 100 Flare คุณก็จะได้ 11 Flare คุณก็จะได้ฟรีๆ 11% เลยอะอันนี้คือของฟรีนะคะ คือคุณควรที่จะหาเข้ามาใส่ตัวนะคะ แล้วอย่าง 6,000 ล้าน Flare อย่างเงี้ยเขาก็จะแจกประมาณ 11%นะคะ ก็ประมาณ 600 ล้าน Flare นะคะ ตรงนี้เนี่ย Flare นะคะก็มีการคำนวณนะคะว่าคนเฉลี่ยแล้วถือ Flare กันเท่าไหร่นะคะ คือ 3 บล็อกเนี่ย บล็อกหนึ่งถือ 9 ล้าน อีกบล็อกหนึ่งถือ9ล้าน3อีกบล็อกหนึ่งถือ9ล้าน6นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยพออ่ะผ่านระบบคำนวณของเขาทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ได้มาว่าแจก 11%นะคะ ก็ทุกๆ 100 Wrap FLR จะแจกทั้งหมด 11.0505 FLR นะคะ เขาก็มาโพสต์ทวิตเตอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ว่าจะแจกยังไงเท่าไหร่นะคะ มีคนกดไลค์แค่ 265 คนเองนะคะแม้ว่ามันจะเป็นการแจกที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากจะให้คนรับทราบเรื่องพวกนี้มากกว่านี้นะคะ ทีนี้เนี่ย Flare Network นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะนำความสามารถของ Smart Contract นะคะ ไปสู่หลายๆ Blockchain Network นะคะ อย่างเช่นการทำงานร่วมกับทาง Ripple นะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกับ Litecoin นะคะ ตอนแรกเนี่ยทาง Flare นะคะ ก็ทำการแจก AirDrop นะคะ ให้กับทาง Ripple นะคะ โดยแบบเคยแบบแจก AirDrop ให้กับ Ripple ในตอนที่ในตอนนั้นนะคะเป็นในลักษณะ XRP Ledger นะคะ ก็คือ XRPL นะคะ ในช่วงปลายปี 2020 นะคะ แล้วตอนแรกนะคะถ้าเกิดว่ามาเทียบกันเนี่ย ราคาคริปโตที่แจก AirDrop ให้ Ripple เนี่ย แม้ว่าจำนวนมันไม่เท่ากัน แต่ว่าเราก็ควรที่จะดูราคาของเหรียญ Flare ไปด้วยนะคะ ว่าตอนนั้นราคา Flare เท่าไหร่ ตอนนี้ราคา Flare เท่าไหร่นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ราคาเหรียญ Flare นะคะ อยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์ต่อ 1 Flare นะคะ 0.01 ดอลลาร์ ถ้าแจกทั้งหมดเท่าไหร่นะ600 ล้าน Flare นะคะ เขาจะแจกเท่าไหร่นะคะ 0.01 ดอลลาร์ก็ ประมาณ 6 ล้านดอลลาร์นะคะ ที่เขาทำการ airdrop แจกไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าแม้ว่านะคะ Flare จะราคาตกมากกว่า 90%จากราคา all time high นะคะ all time high มันอยู่ที่ 0.15 ดอลลาร์ แต่ตอนนี้ 0.01 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะคะ แต่เขาก็ยังมีเงินแจกมากถึง 6 ล้านดอลลาร์ในการ airdrop เฉพาะของเดือนเนี้ย เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งไอการ airdrop ครั้งนี้นะคะ คือที่บอกเป็น airdrop ครั้งที่ 4อะค่ะ เคยมีการ airdrop ครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ตอนช่วง 10 มกราคมที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นนะคะ คือมีนะคะ มีราคาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าช่วง 7 วันในตอนนั้นเนี่ยมีราคาที่ลดลง 20% นะคะ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าการ AirDrop ครั้งนี้ทำให้ราคาลดลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการแจกเยอะขนาดนี้นะคะ ถ้า user เห็นว่าก่อนหน้านี้ราคาตกมา 90% แล้ว AirDrop แจกครั้งนี้ไปนะคะ แล้วถ้า user ที่ถืออยู่รีบกดขายไปเลยนะคะ ก็อาจจะ มีท่าทีที่เปลี่ยนไปได้นะคะว่า แบบ อาจจะถือ Flare ได้แค่วัน 2 วันหลังจะได้ AirDrop ปุ๊บนะคะ แล้วก็กดขายเลยนะคะ ขายเป็น USDT USDC อะไรก็ว่าไปนะคะ